สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีอีกครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมลูกของเราถึงมีหวัดเรื้อรัง ไม่สบายบ่อย มีน้ำมูกเรื้อรัง หรือมีเสมหะตลอดเวลานะคะ ทานยาแก้อักเสบก็ยังไม่ดีขึ้น วันนี้นะคะบีมีคำตอบจากคุณหมอนะคะ มาให้คำแนะนำกันค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ กับนายแพทย์ฐิติกุล หิรัญรัศค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะเคยมีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ สงสัยว่าทำไมลูกถึงมีอาการป่วยเรื้อรัง มีหวัดเรื้อรังนะคะ มีน้ำมูกไม่หายทานยาแก้อักเสบหลายรอบแล้ว แต่ว่าอาการก็ยังไม่ดีขึ้น สาเหตุของอาการเหล่านี้ค่ะ เกิดจากอะไรคะ
ครับเรื่องหวัดนี่ก็เป็นปัญหาที่เจอได้เยอะในเด็กหลายๆคนเพราะว่าเดิมเนี่ยเลี้ยงอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สะอาดพอเริ่มเข้าโรงเรียนไปเจอเด็กคนอื่นเจอเชื้อหลากหลายเนี่ยก็ทำให้ป่วยบ่อยบางคนบอกว่าเข้าโรงเรียนปุ๊บป่วยกันทุกอาทิตย์เลยมาหาหมอบ่อยมากอันนี้เป็นปัญหาที่เราเจอได้เยอะ
ค่ะ
นะฮะนี่เรื่องหวัดเนี่ยที่เราต้องดูคือว่าปัญหาของเขาคือเขามีน้ำมูกเรื้อรังนะฮะน้ำมูกเขียวไหมมีการติดเชื้อหรือเปล่านะฮะหรือว่าเป็นน้ำมูกใสนะฮะซึ่งบางส่วนเนี่ยจะเกี่ยวสัมพันธ์กับการเกิดภูมิแพ้จมูกทำให้เด็กมีอาการหายใจไม่ออกนอนกรนนะฮะหรือว่าหายใจลำบากนะครับทำให้มีอาการคัดจมูกได้นะฮะส่วนเรื่องไอเรื้อรังก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเป็นหลอดลมอักเสบหรือว่าเป็นปอดอักเสบได้ครับ
ค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการดูแลยังไงคะในเด็กกลุ่มนี้อะค่ะ
ครับถ้าเกิดว่า น้องเขาหายใจไม่ออกนะฮะทานยาแล้วไม่ดีขึ้นอันนึงที่สามารถจะช่วยได้เบื้องต้นเลยเนี่ยก็คือการใช้ การล้างจมูกนะฮะการล้างจมูกก็คือเราเนี่ยจะใช้น้ำเกลือนะฮะก็คือน้ำเกลือล้างแผลธรรมดานี่แหละใส่ในไซลิงนะครับแล้วก็
ค่ะ
ฉีดเข้าไปในจมูกแต่ละข้างของเด็กเพื่อให้ล้างเอาขี้มูกที่เหนียวๆออกมานะฮะซึ่งวิธีการล้างเนี่ยปัจจุบันก็เป็นที่แพร่หลายนะฮะคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจก็อาจจะศึกษาดูใน
อืม
YouTube ก็ได้นะฮะมีคนเอาคลิปมาเผยแพร่เยอะแยะหรือว่าเวลามาหาหมอเนี่ยก็ปรึกษานะฮะให้คุณหมอแสดงให้ดูหรือให้คุณพยาบาลล้างให้ดูว่าการล้างที่ถูกต้องทำยังไงนะฮะซึ่งการล้างจมูกเนี่ยสามารถทำได้บ่อยถ้าน้องมีอาการแน่นจมูกน้ำมูกเหนียวเนี่ยการล้างจมูกเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับก็จะทำให้น้องหายใจได้โล่งขึ้นสำหรับการใช้ยาลดน้ำมูกหรือยาภูมิแพ้เนี่ยคิดว่าควรจะอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ครับ
อืม ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เด็กมีภาวะหวัดหรือน้ำมูกเรื้อรังเนี่ยค่ะสามารถที่จะเกิดอันตรายหรือมีภาวะรุนแรงอะไรตามมาไหมคะ
ครับก็สำหรับโรคหวัดเนี่ยบางทีคิดว่าเป็นโรคง่ายๆแต่ว่าพ่อแม่บางคนเนี่ย ลูกเป็นหวัดมาเป็นเดือนเลยก็ซื้อยาทานเองนะฮะบางคนก็ไม่หายบางคนพามาปรึกษาปุ๊บเราตรวจดูเราก็พบว่าในบางรายเนี่ยน้ำมูกที่ไม่หายน้ำมูกเขียวเนี่ยเกิดจากการเป็นไซนัสอักเสบซึ่งไซนัสอักเสบเนี่ยเราจะพบในเด็กที่มีหวัดน้ำมูกเรื้อรังนะฮะมีกลิ่นเหม็นบางคนก็มีกลิ่นปากหรือว่าไข้ไม่หายนะครับการตรวจคุณหมอก็จะตรวจส่องจมูกก็จะเห็นลักษณะของเสมหะน้ำมูกที่ข้นเหนียวและมีการติดเชื้อถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องอาจจะทำให้ อาการติดเชื้อเนี่ยลุกลามไปได้นะครับสำหรับอีกอันนึงที่ควรจะระมัดระวังก็คือว่าในเด็กที่มีอาการไอเรื้อรังเป็นมานานๆไม่หายเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตก็คือว่าน้องเขามีอาการหอบไหมในบางรายเนี่ยมีการไอมากแล้วก็มีหายใจแรงหน้าอกบุ๋มหรือว่ามีอาการวีสพวกนี้เราต้องสงสัยว่ามีการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนล่างหรือว่ามีอาการหอบนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดคุณพ่อแม่เห็นน้องเนี่ยมีอาการหายใจแรงหน้าอกบุ๋มจมูกบานนะครับไอมากไอไม่หยุดให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าน้องมีปัญหาละต้องพามาปรึกษาแพทย์นะครับซึ่งโรคที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือกลุ่มโรคปอดอักเสบหรือหลอดลมอักเสบ
ค่ะ
นะครับหรือว่าวัณโรคก็ยังเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศไทยนะครับในเด็กที่มีอาการไอเรื้อรังนะฮะไอเป็นเลือดหรือว่าน้ำหนักตัวลดก็ต้องคิดถึงโรคนี้ด้วยครับ
สุดท้ายนะคะแล้วคือคำแนะนำสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกป่วยเป็นหวัดบ่อยคุณหมอมีคำแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ครับคือสำหรับเรื่องหวัดเนี่ยก็คงไม่มียาอะไรที่สามารถป้องกันให้น้องไม่ติดหวัดได้เพียงแต่ว่าเราก็รักษาร่างกายให้แข็งแรงนะฮะทานอาหารมีประโยชน์หรือบางคนอาจจะให้วิตามินเสริมเนี่ยอาจจะช่วยบ้างนะครับแล้วก็ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะถ้าโดนฝนหรือไปเล่นน้ำนะฮะรีบขึ้นมาแล้วเช็ดหัวให้แห้งเป่าหัวให้แห้งนะครับเวลานอนก็แต่งตัวให้มิดชิดใส่ถุงเท้านอนอย่าเปิดแอร์ให้เย็นมากนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในน้องที่เป็นภูมิแพ้นะฮะการใช้ยาควบคุมอาการภูมิแพ้จะช่วยลดอาการหวัดน้ำมูกเรื้อรังได้ครับ
ค่ะค่ะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและเราก็ได้ทราบสาเหตุจากคุณหมอแล้วนะคะว่าอะไรที่ทำให้น้องมีภาวะหวัดและมีน้ำมูกเรื้อรังนะคะอย่าลืมนะคะปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมออย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเจ้าตัวน้อยนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ info.sns@samitivej.co.th หรือพูดคุยกับพี่ Nursey Care Bear ได้ที่ facebook.com/kidshospital ค่ะสวัสดีค่ะ